ครับสวัสดีครับผมพัลลภสุขจันทร์สังกัดกองหอสมุดกรมวิทยาศาสตร์บริการ วันนี้ผมจะมาแนะนำการซ่อมบำรุงรักษาหนังสือหายากของกรมวิทยาศาสตร์บริการ หนังสือกรมวิทยาศาสตร์บริการเป็นหนังสือที่มีประวัติความสำคัญสมัย โบราณนะครับรุ่นเก่ามากประมาณ เกือบ100 ปีนะครับลักษณะหนังสือที่จะมาซ่อมคือหนังสือเก่า มีลักษณะกรอบ เนี่ยนะครับลักษณะตามนี้เลยนะครับเราไม่สามารถเปิดอ่านได้เราจะต้องใช้วิธีการอนุรักษ์และการเคลือบด้วยกระดาษสา ต่อไปเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการซ่อมหนังสือหายากนะครับ คือกาวตัวนี้เป็นกาวเมทิลเซลลูโลสมีลักษณะเป็นผงสีขาวต้องผสมน้ำนะครับกาวตัวนี้มีประโยชน์คือป้องกันแมลงป้องกันเชื้อรา อัตราการผสมคือ50 กรัมต่อน้ำ5 ลิตรกวนให้เข้ากันนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกันผสมเสร็จแล้วจะออกมาในลักษณะใสลักษณะนี้นะครับเป็นกาวใช้เคลือบกระดาษสา ต่อไป เป็น Magnesium Carbonate นะครับคือสารลดกรดในกระดาษ หนังสือที่เราเอามาซ่อมเราจะต้องใช้กาวลดกรดตัวนี้เป็นผงสีขาวเหมือนกันนะครับอัตราส่วนผสม50 กรัมต่อน้ำ50 ลิตร นะครับกวนให้เข้ากันและทิ้งไว้ เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะ ใสอย่างนี้นะครับ ต่อไป จะเป็น สารเคมีเคลือบหมึกกันละลายน้ำ จะมีลักษณะเป็นเกล็ดผงจะมีลักษณะเป็นผลึก อัตราส่วนผสม5 กรัมต่อแอลกอฮอล์5 มิลลิลิตรนะครับ การผสมออกมาจะเป็นลักษณะน้ำนี้เราจะผสมกับแอลกอฮอล์ 95% นะครับลักษณะนี้นะครับผสมออกมาแล้ว ต่อไปจะเป็นน้ำยา สารเคมีลอกเทปกาว น้ำยาเคมีลอกเทปกาวตัวนี้เราจะใช้ลอกเทปกาวที่แปะมากับหนังสือออกให้หมดนะครับก่อนทำการอนุรักษ์ ต่อไป จะเป็นแอลกอฮอล์ 95% ตัวนี้คือใช้ทำความสะอาดหนังสือเช็ดเชื้อรา นะครับต่อไปจะเป็นอุปกรณ์การซ่อมคือด้ายเข็มที่จะใช้เย็บหนังสือแล้วก็มีพู่กันมีแปรงมีฟองน้ำ มีน้ำเปล่า มีกรรไกรเลื่อยคัตเตอร์ยางลบดินสอ แล้วก็มี เครื่องหนีบสันหนังสือ นะครับต่อไปแล้วก็จะมีกาว PVA กาวตัวนี้เป็นกาวไร้กรดใช้สำหรับทาสันหนังสือเข้าเล่มนะครับอุปกรณ์ต่อไปก็คือเครื่องเย็บกี่กระดาษไขกระดาษสา กระดาษซับน้ำแล้วก็เครื่องอัดหนังสือนี่คืออุปกรณ์ในการซ่อมหนังสือหายากนะครับ ครับต่อไปเราก็จะมาสาธิตการทำเทปกาวกระดาษสาไว้ใช้ติดหนังสือ การอนุรักษ์หนังสือหายากนะครับ นี่คือกระดาษสาไร้กรดนะครับที่เหลือจากการอนุรักษ์หนังสือเหลือเศษเราก็จะมาวางบนกระจกนะครับแล้วก็จะมาทาด้วยกาวเมทิลเซลลูโลสตัวนี้นะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ กาวเมทิลเซลลูโลสนะฮะเราจะใช้เคลือบกับ กาวกระดาษสาตัวนี้นะครับ วิธีการเคลือบนะฮะวางกระดาษสาบนกระจกนะครับแล้วก็ทากาวให้เรียบ ครับเสร็จแล้ว ตากไว้1ชั่วโมงพอ1ชั่วโมงเสร็จเราก็ลอกออกมานะครับลักษณะ เทปกาวกระดาษสาจะเป็นลักษณะนี้นะครับด้านหนึ่งมันอีกด้านหนึ่งจะไม่มันนะครับด้านที่มันคือด้านที่ติดกระจกนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดประมาณ1เซนนะฮะ ตัดเสร็จแล้วมีลักษณะอย่างนี้นะครับ1เซนเราก็จะใช้ด้านมันเนี่ย ทำการซ่อมหนังสือครับ ครับต่อไปจะเป็นการสาธิตการซ่อมหนังสือขาดด้วยเทปกาวกระดาษสานะครับ ครับหนังสือเล่มนี้ขาดนะครับเราก็จะทำการซ่อมนะครับด้วยเทปกาวกระดาษสา เราจะเอากระดาษก่อนซ่อมเราจะเอากระดาษรองข้างล่างนะครับแล้วก็ เทปกาวกระดาษสาตัวนี้เอาด้านมันนะครับด้านมันแปะที่ตัวหนังสือนะครับ ครับเอาด้านมันแปะที่ตัวหนังสือเสร็จแล้วเราก็เอาพู่กันจุ่มน้ำนะครับพู่กันจุ่มน้ำมาทาให้หมาดนะครับ ทาน้อยๆนะครับอย่าทาเยอะนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ กระดาษทิชชู่ซับน้ำนะครับซับน้ำออก ให้หมาดที่สุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษตัวนี้ซับน้ำอีกทีหนึ่งรีดให้เรียบนะครับ เราจะซ่อมทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็เอา แผ่นเหล็กเรียบๆนะครับมาวางทับสักครู่หนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะพลิกไปอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อซ่อมอีกด้านหนึ่ง นะครับ อันนี้สุดเกิน ครับเสร็จแล้วเราก็มาวางอีกด้านหนึ่งครับที่ขาดให้ตรงกันนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ใช้พู่กันจุ่มน้ำเหมือนเดิมนะครับทาบางๆให้ทั่วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้กระดาษซับน้ำอีกทีหนึ่ง ครับ แล้วก็เอากระดาษมาซับให้แห้งให้หมาดนะครับ เทปกาวกระดาษสาตัวนี้มีประโยชน์คือไม่ทำลายหนังสือนะครับเป็นกาวเราต้องการลอกออกได้โดยใช้พู่กันจุ่มน้ำลอกออกก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ แผ่นเหล็กตัวนี้มาวางทับให้แน่นนะฮะให้เรียบกดไว้สักพักหนึ่งประมาณสัก5 นาที นะครับเสร็จแล้วก็ พอแห้งเสร็จแล้วก็ ใช้ได้แล้วนะครับอันนี้คือการซ่อมด้วยเทปกาวกระดาษสา นะครับ ลักษณะจะกลืนกับตัวหนังสือเลยนะฮะกลืนกับกระดาษเดิม เสร็จแล้วเราก็มาตัดขอบตรงนี้ให้เรียบ นะครับนี่คือการซ่อมด้วยเทปกาวกระดาษสา นะครับแทนสกอตเทปที่เราใช้ปัจจุบันนะครับ ครับต่อไปเราจะทำการซ่อมหนังสือหายากการอนุรักษ์หนังสือหายากด้วยกระดาษสานะครับก่อนอื่นเราก็มีหนังสือมานะครับหนังสือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับขาดเราก็จะมาทำการเลาะ ทั้งทุกแผ่นเลยนะครับ การเลาะ เราก็จะเลาะด้วย เอากาวสารกาวตัวนี้ออกให้หมดเลยนะครับ เราจะเลาะเป็นแผ่นๆนะครับก่อนอื่นก่อนจะเลาะ เราจะทำการเขียนเลขหน้าด้วยดินสอ 6B นะครับเขียนทุกแผ่นเลยนะครับเพื่อป้องกันการ สับหน้าหนังสือนะครับ ในเมื่อเราเขียนเสร็จแล้วเราก็หยิบหนังสือแยกมาทุกแผ่นเลยนะครับเราเลาะเสร็จ เราก่อนทำการอนุรักษ์เราจะต้องตรวจว่าหนังสือละลาย น้ำไหมด้วยหมึก ด้วย น้ำยาสารเคมีหมึกการละลายน้ำตัวนี้นะฮะ ส่วนมากจะเป็นพวกตาประทับลายเซ็นต่างๆนะครับเราก็ใช้สารเคมีกันหมึกละลายน้ำตัวนี้นะครับทาบริเวณ ลายเซ็นหรือตัวประทับของหนังสือนะครับเราก็จะ ทาด้วย สารเคมีกันหมึกละลายน้ำตัวนี้นะครับทิ้งไว้แล้วก็จะแห้งเอง เสร็จแล้วเราก็ทำการอนุรักษ์ด้วยกระดาษสานะครับ ขั้นตอนการอนุรักษ์กระดาษสาเราก็ วางกระดาษแล้วก็มา พรมน้ำ กระดาษที่เรามาทำการอนุรักษ์เนี่ยนะครับจะเป็นกรดเราจะต้องใช้สารเคมีลดกรด Magnesium carbonate ตัวนี้นะครับฉีดพรมให้ทั่วนะครับ ฉีดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ฉีดให้ชุ่มนะฮะไม่ต้องให้เยอะมากนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทาด้วยกาวเมทิลเซลลูโลสตัวนี้นะครับกาวตัวนี้เป็นกาวไร้กรดป้องกันแมลงป้องกันเชื้อรานะครับ เราก็มาทา ให้ทั่วทุกหน้าทุกแผ่นเลย นะครับ ทาบางๆนะครับ ทาให้เรียบนะครับปาดออก ไม่ให้กาวเป็นเม็ดไม่ให้กาวเป็นฟองนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการกระดาษสาไร้กรดอันนี้มาแปะทับนะครับ ครับวางเบาๆนะครับให้แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาฟองน้ำตัวนี้บีบน้ำให้หมาดๆนะครับแล้วก็มาตบเบาๆนะครับ เพื่อไล่อากาศเพื่อไล่ให้กระดาษสาเรียบติดกันหนังสือ นะครับ ตบเบาๆนะครับเดี๋ยวกระดาษสามันยุ่ยง่าย นะครับ ตบไปจนกว่าจะเรียบนะครับเพื่อไล่ฟองอากาศไม่ให้มีฟองอากาศอยู่ในนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทากาวเมทิลเซลลูโลสตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ทาให้เรียบนะครับ ทาให้ทั่ว เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษไข มาแปะ กระดาษไขมาแปะด้านบนเพื่อเราต้องการจะทากาวอีกหน้าหนึ่งนะครับ กลับหน้าอีกด้านหนึ่งเราจะทำการทากาวเหมือนเดิมนะครับ ลอกกระดาษไขตัวที่แปะด้านหลังออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ฉีดน้ำยาสารเคมีลดกรดให้ทั่ว ทุกแผ่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทาด้วยกาวเมทิลเซลลูโลสเหมือนเดิมเหมือนครั้งแรกเลยนะครับทาให้ทั่วเลย ทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับ ทาให้เรียบ เสร็จแล้วกระดาษที่ปกมันเป็นรอยไม่เรียบเราก็เสริมด้วยกระดาษสา เพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกับ รอยที่มันขาดหายไปนะครับ แปะลงไปเลยครับหนึ่ง นะครับเนื้อ กระดาษสาตัวนี้คือเราต้องการเสริม ให้ ตัวหนังสือที่ ตัวเล่มที่มันแหว่งไปอะครับให้มีความแข็งแรง เสร็จแล้วเราก็จะเสริมสัน เสริมตอนที่เราจะเข้าเล่มนะครับเสริมให้มันแข็งแรงเพิ่มขึ้นอีก ทั้งสองด้านเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็เอากระดาษสาเคลือบข้างบน ทำเหมือนครั้งแรกเลยนะครับ ครับแปะลงไปค่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาฟองน้ำ บีบมาตบให้เรียบเพื่อไล่ฟองอากาศ นะครับตบให้เรียบ ครับเสร็จแล้วเราก็ทากาวเมทิลเซลลูโลสตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง ทาให้ทั่ว ครับเสร็จแล้วเราก็เอาไปตากไว้หนึ่งคืนนะครับ ตากลมไว้หนึ่งคืน ครับพอตากเสร็จแล้ว รุ่งขึ้นเราก็มา แกะ เสร็จแล้วแห้งนะฮะคืนหนึ่งก็แห้งแล้วนะครับเราก็มาแกะในลักษณะนี้นะครับ เราก็มาลอก กระดาษไขที่อยู่ ด้านหลังออกนะครับวิธีการลอกกระดาษไขก็ใช้ไม้ตัวนี้นะครับลอกค่อยๆแซะนะครับเดี๋ยวขาด ครับลอกออกเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็จะทำการเข้าเครื่องอัดอันนี้คือเสร็จการขั้นตอนการเคลือบ ครับหลังจากที่เราตากทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับเราก็มาลอกกระดาษไขออกมาจะมีลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการพรมน้ำเข้าเครื่องอัดเพื่อให้เรียบนะครับ ครับวิธีการทำก็คืออันนี้คือน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าเราใส่กระบอกฉีดแล้วเราก็มาฉีด พรมเพื่อให้กระดาษนิ่มนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ไม่ต้องให้เยอะนะครับฉีดพอประมาณนะครับให้นิ่ม เสร็จแล้วเราก็มาเข้ากระดาษซับน้ำตัวนี้ เพื่อซับน้ำที่เปียกนะฮะแต่ต้องทำเร็วนะครับอันนี้ช้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวกระดาษติด นะครับเราจะฉีดพ่นทุกแผ่นเลยนะครับเวลาเข้าเครื่องอัด ครับเราจะทำแบบนี้ซับประมาณ3น้ำ3กระดาษ3ครั้งนะครับ ฉีดพรมทุกแผ่นเลยนะครับไม่ต้องให้เปียกมากนะครับ ครับหลังจากฉีดเสร็จแล้วเราก็เอากระดาษซับตัวนี้ซ้อนทุกแผ่นเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็กด ให้เรียบนะฮะทิ้งไว้แล้วอันนี้คือซับหนึ่งนะครับเราจะทำแบบนี้3ครั้งนะฮะอันนี้คือซับหนึ่งนะครับกระดาษนี้เก็บไว้ผึ่ง นะฮะแล้วก็ยังมาทำตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ทำ3ครั้งนะครับกระดาษซับ นะครับถ้าช้ากระดาษ จะติดกันนะครับ ครับอันนี้คือซับหนึ่งนะครับ นะฮะอันนี้เราจะเข้าเครื่องอัด1ครั้ง นะครับเสร็จแล้วเราจะเข้าเครื่องอัด1ครั้งนะครับใช้เวลาประมาณสัก2 นาทีนะฮะ ครับทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อให้กระดาษซับน้ำ นะฮะ หลังจากเสร็จแล้วเราก็คลายออกเอามาซับอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ครั้งที่3เราจะอัดตายตัวเลยนะครับ กระดาษเริ่มแห้งแล้วนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็จะอัดอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ทิ้งไว้1คืนนะครับรุ่งเช้าเราก็มา เอาออก นะครับ ครับเสร็จหลังจากที่เราอัดเครื่องอัดไว้1คืนนะครับกระดาษสาที่ออกมาจะเรียบในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ไปตัดนะครับตัดออก ให้เหลือด้านที่เราจะเข้าเล่มเนี่ยให้เหลือประมาณ1นิ้วนะครับเสร็จแล้วเราก็จะไปเข้ากระบวนการเข้าเล่ม นะครับเสร็จแล้วกระบวนการเข้าเล่มในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บเล่มด้วยด้ายเจาะรูแล้วร้อยด้ายเสร็จแล้วเราก็จะเข้าสันให้เรียบร้อยครับหลังจากที่เราได้ทำการซ่อมหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือการซ่อมสงวนรักษาหนังสือหายากด้วยกระดาษสาครับ